โอ้
โอ้
สวยๆอยู่นะ
สายสวยแต่เรียบร้อย
แต่เรียบร้อย
โอ
โอ้้ยักษ์ใหญ่แห่งลำน้ำ เขียวปี
โอ้
โอ้ ไอ้ขาว
ไอ้ขาวครับไอ้ขาวไอ้ขาว
เป็นไงมัดแน่นไหม
โอ้มัดแน่นเกิน
สวัสดีครับสวัสดีกับผมอีกเช่นเคยครับต้อมคนทำมาหากินนะครับ วันนี้พากู้เบ็ดยามเบ็ดนะครับลงเบ็ดใหญ่ไว้นี่จากที่วิ่งเรือขึ้นมานะครับเริ่มเห็นแล้ว นี่จะอยู่หรือไม่นะครับลุ้นกัน ไป น่าจะอยู่นะ
น่าจะอยู่
หนังยางขาดหรือว่า ยางมันเสื่อมสภาพ ไม่รู้
อยู่ไหม เงียบจัง
เห็นมันโดดเมื่อวานแล้วกันนะ อาจจะไปดู
อืม
เห็นโดดแต่เมื่อวาน
ไว้โดอยู่
โอ้โห
อ้าว
ตาย
ตาย
ดู ลงมาได้ไงเนี่ยไอ้โด
ตาย กินแสดงว่ากินแต่เมื่อวาน
นี่แต่งเป็นภาพได้เลย
โอ้
โอ้
สวยๆอยู่นะ
สายสวยแต่เรียบร้อย
แต่เรียบร้อย อ๋อ
เบาไปแล้วเบาเก่าไปแล้ว
เมาครับ
เบา โอเค ไป
เครื่องมันเร่ง
เห็นอาจารย์เดี่ยววิ่งอยู่เมื่อวาน
ดูเครื่องมันเร่งกว่าเก่าแล้วมันฟังเสียงมัน
ครับ
ไม่หนักเลย
แล้วเดี๋ยวลงอะไรวะ
โอ้ยต้องมีอยู่เบ็ดเอ็นในพวกปลาสวาย
อ๋อ
กุ้งแล้วพวก ไม่ได้ลง
เห็นวิ่งอยู่เมื่อวาน
ไป
ตามตา
<laughs> เออไอโด <laughs> รู้เลยกุ๊บกุ๊บ
ข้างหลัง ข้างหลังไม่โดน
<laughs> วันนี้ไอโดเงี้ยโอ้โหไอโดไซเล็ก
ว่าแล้วปลามันหายอยู่ ตรงเนี้ย
อืม
ไอโด
ไอโดกุ๊บกุ๊บรู้เลย
อืม
อ๋อไม่ทิ้งไกลเลยขัน <laughs> โอ้มัดอย่างสูง
มัดขโมย
<laughs>
กลัวขโมยจนขโมยกลัว
มันอยู่แถวบ้านแล้วไม่มีใคร
อันเนี้ย
เออ
ยุ่งแล้ว
อันนี้ ไปไอโดสวยๆ <laughs> โดป๊อก
เดี๋ยวป๊อก
ต้มยำกิน
ไปของเรา
เก็บมาเลย
เห็นไหม น้ำมันลง มันหลอกเรา โอ้โห ไล่เก็บลงมาดีกว่า ถ้าสายไม่ตึงอะ ไอเราก็ไม่เห็นเลย
อืม
นี่ต้องไปใกล้ๆแล้วแหละ เอาไปไหมเนี่ย
เน่าเปล่า
เผื่อ อยากกิน คันเดินเดิน เดินเดินเพราะไอ้โดหรือปลาเอาไปละเดินละเดินละเดินละไปละ ไปละไปละเฮ้ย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  เฮ้ยไอ้โด
ว้าว ปล่อยพอง
ปล่อยอย่างนี้ไปชะโดแน่นอน
เดินไปแล้วครับเดินไหนครับ
แล้วเราจะหมานแต่ชะโดมั้ง
<laughs> โอ
โอ้้ยักษ์ใหญ่แห่งลำน้ำ เขียวปี
โอ้สวยงาม
ชะโดเยอะจริงมันขึ้นมานี่มั้ง
โด สงสัยมันขึ้นมานี่แล้ว ท็อปล่างไม่มีเลยนะ
ได้ แล้วก็กิดติดมินด้วยนะเดี๋ยวติดเดียว เอาละฝีมือละตอนนี้ <laughs> จะมีฝีมือหรือไม่
โอ้
เอา
สายใหญ่อยู่นะ
ใหญ่อยู่นะ โดนฟันเกือบนี่แล้ว
โอ้โห
อันแน่ เฮ้ยวันนี้เราล่าไอ้ตัวลายหรือเปล่า
อ่า
<laughs> จะมีไอ้กดไหมเนี่ย โอ้ย
ชะโนแม่น้ำอร่อย
ใช่เจอไอ้ตัวลายมาแล้วนี่แหละเอาไปกับลุงน้อยอย่างเงี้ยแหละวางงี้
ชะโน เนื้อ กระโดดออกเลย
ไปสองตัว <laughs> ปล่อยมัน
<laughs>
ไปก็คือปล่อยมัน
ไอ้เจ้าลายเจ้าลาย
นี่
นานแล้วนะที่ไม่ได้เจอ
ใช่
นานแล้ว
มาแม่น้ำนี้แจ๋วอยู่สองตัว โอ้โหลายสวย กินทีปลากินแล้วคันมุดหายทีฮะ ปลาใหญ่จัดมันนอนหนักมันไม่โผล่ ตูดคันอะนี่ แต่ดูแล้วคันจมน้ำแค่นั้นเอง <laughs> ปลากินมันต้องดึงสายไปแล้วก็ไปตึง อยู่ แต่นี่มันไม่ตึง นั่นแหละ แตะปุ๊บอยู่จึ๊กว่าแล้ว ปลาเล็ก คลองนี้ไซส์ใหญ่ซะด้วยนะ มีอะไรอยากเล่นเยอะ แต่อย่างว่าแหละ เราไม่มีเวลา นอกจากวันพรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหนอ่ะ มาตก เนี่ยมาจอดตามร่มอย่างเงี้ยน้องจอย ไหนคันเบ็ดเรา อยู่เหมือนเดิม ว่าเห็นมันดึบๆนู่นนึกว่าปลา อ๋อผักเอาไปกินเนาะ เฟไปนู่น โอ้ยสา ไป นี่ ส่วนมากปลาดุกเราจะไม่เหลือถ้าเหลือนี่ไม่โอกาสอยู่ ปักยังไงไม่ให้ปลาดุกเหลือยังให้ปลาดุกเหลือ โอ้โห แย่เลยเรา เหมือนปักเบ็ดไม่เป็นอ่ะ น่าลุ้นอะไรกอเนี่ย ไม่กินโอ้โห ว่าเหยื่อเราไม่มีถ้าเหยื่อเรามีก็คือแบบตรงนี้ไม่มี เนี่ยมันน่าลุ้นนะตรงเนี้ย นี่ทั้งต้นไอ้นี่ล้ม ทั้ง อะไรพวกนี้ หรือเหยื่อเรามันไปแล้ว มันเลยไม่กิน มาแล้ว หลุดง่ายจังวะเหยื่อ เกี่ยวก็เกี่ยวแน่นอยู่นะ เงี้ยงก็ไม่คมไม่บาด <coughs> ได้แต่บักหลาย คันนี้ชะโดกินครับท่านผู้ชม แจ๋ว ติด คันนี้มีตัว ไอ้เจ๋ว
ตอนมายังเห็นคันอยู่
ผมไม่เห็น
เนี่ย
ไม่เห็น
บังคับเรือเอาเองนะ
ได้ มันมาผมไม่เห็น อะไร อะไร โอ้ ไอ้ขาว
ไอ้ขาวครับไอ้ขาวไอ้ขาว
เป็นไงมัดแน่นไหม
โอ้มัดแน่นเกิน
อ๋อ ตั้งยัก เจียว ใส่ไม่ใหญ่
ว้าวยังมีปลาคลาวอยู่ครับ
มันมีปลาคราวแล้วนะครับ ขาวสวยๆครับขาวเอว
ขาวแอลขาวแอล
เอวขาวเอวเฮ้ยมีแล้วเจอแล้ว
โอ้
ว้าว เจ๋ว เจอแล้วไอ้ขาว
อืม
ขาวไส้ต้ม
สายนี้กำลังกินครับ
อะไร เจอบักลายเอาไป2 ตัว เจอไอ้ขาวเอว เจ๋วครับเจ๋วเจ๋ว
ว้า
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
ว โอ้
เราได้กลับมาถึงถิ่นแล้วนะครับถึงบ้านแล้วนะครับผมถึงที่จอด ก็สรุปได้3 แต้มนะครับวันนี้ แจ๋วแจ๋วเลย ก็ถือว่ามีผลงานไอโดให้ได้รับชมกัน ก็ ยังไงก็อย่าลืมแวะเข้าไปรับชมช่องจ่อย นักล่าท่าจีนด้วยนะครับผม ก็เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ <laughs>